วันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวมนรัตน์ ทนแก้วสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธีเปิด
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์
การประชุมกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่เครือข่ายแรงงานนอกระบบ
คือหน่วยงานราชการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
กลุ่มเกษตรกรชาวไร่อ้อยจำนวนสามสิบ คน
เป็นองค์กรธรรมาภิบาล
ณ ห้องประชุมโรงเรียนเกษตรตั้งอยู่บริษัทโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัด
ยึดมั่นอุดมการณ์แห่งความเป็นธรรม
อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
พี่น้องทุกคนจงจำชื่อย่อเรานั้นส
โดยบูรณาการความร่วมมือกับบริษัทโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์
สคบุรีรัมย์
จำกัด
ภารกิจมากมายหน้าที่สรรสร้างความดี
และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดบุรีรัมย์
สู่สังคมไทย ทำงานสุจริตโปร่งใสเคียงข้างประชาชนไทยขวัญใจชาวแรงงาน
เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานนอกระบบ
ทำงานคุ้มครองแรงงานด้วยใจตรวจสอบความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการตามหลักกฎหมายแก้ไขปัญหาหลากหลา
ส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงาน ด้านสารเคมี และสิทธิประโยชน์ประกันสังคมสำหรับแรงงานนอกระบบ
ย ด้วยแรงงานสัมพันธ์